เปิดกล้องนำเสนอได้เลยครับ โอเคขอเต็มหน้าได้ไหม เต็มหน้าใหญ่ๆ โอเคครับ โอเคพร้อมครับ
แป๊บนึงนะครับอาจารย์
นี่ประมาณ17หน้า ยังใน field ไหนไฟฟ้าปะ
เป็น
หรือคอม
ภาพรวมครับอาจารย์
ตัวละ ไม่เราจบ field อะไรมา
จบไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้านะโอเคอ่ะเชิญครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็จะขอสวัสดีพี่ๆและอาจารย์นะครับผมนายปิยณัฐพงศ์สุภานะครับ ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องนะครับก็คือ Electric Power Control Unit นะครับ หรือหน่วยควบคุมกำลังไฟฟ้าของรถยนต์นะครับ โดย ก็คือตัว EPCU นะครับ หรือหน่วยควบคุมกำลังไฟฟ้าของรถยนต์นะครับก็จะเป็น ส่วน ที่อยู่เบื้องหลังนะครับการทำงานของระบบในระบบไฟ ของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยเราจะมาสำรวจบทบาทและหน้าที่นะครับของหน่วยควบคุมกำลังไฟฟ้าในรถยนต์นะครับ โดยจะเน้นไปที่หลักการทำงานนะครับฟังก์ชันและประโยชน์ ของมันนะครับ แล้วก็ECU นะครับทำหน้าที่อย่างไรนะครับก็คือ ECU นะครับจะทำหน้าที่รับพลังงานจากชุดแบตเตอรี่นะครับ และจะทำการ ส่งพลังงาน แปลงพลังงานนะครับให้เหมาะสมกับระบบต่างๆนะครับ และทำการตรวจสอบและควบคุมนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการปกป้องสุขภาพของแบตเตอรี่นะครับและก็ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันหลักของตัว EPCU นะครับก็จะเป็นการแปลงพลังงานและการจ่ายพลังงานนะครับก็จะแปลง จาก กระแสไฟฟ้า DC นะครับเป็น AC นะครับแล้วก็ปรับ อาจจะแปลงจาก กระแสไฟฟ้า DC นะครับให้เหมาะสมนะครับแล้วก็จ่ายไปยังส่วน ต่างๆของรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์หรือระบบเสริมต่างๆนะครับ แล้วก็จะจัดการแบตเตอรี่นะครับ ก็คือจะนำระบบการจัดการแบตเตอรี่ขั้นสูงนะครับมาใช้เพื่อตรวจสอบสถานะการชาร์จ แล้วก็ตรวจสอบอุณหภูมิความสมบูรณ์ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ซึ่งช่วยให้มั่นใจได้ว่าการชาร์จและการปล่อยประจุนะครับ จะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็การควบคุม มอเตอร์นะครับ ก็คือควบคุมการส่งกำลังไปยังมอเตอร์นะครับ ให้สามารถ ทำให้สามารถควบคุมอัตรา เร่งความเร็วและแรงบิดได้อย่างแม่นยำนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็การเบรกแบบสร้างพลังงานใหม่นะครับ ก็คือ EPCU จะจัดการระบบเบรกแบบสร้างพลังงานใหม่ ซึ่งจะเก็บพลังงาน จากการชะลอความเร็วนะครับ เก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ในการใช้พลังงานของรถยนต์ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยก็จะประกอบไปด้วยมาตรการความปลอดภัยเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็นการป้องกันการชาร์จไฟเกิน หรือความร้อนสูงเกินอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ประโยชน์ของการนำชุดควบคุมกำลังไฟฟ้าไปใช้งานนะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของประสิทธิภาพและระยะทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็น ประสิทธิภาพการไหลของและการจ่ายพลังงานนะครับ ส่งไปยังสูงสุดและขยายระยะทางของรถยนต์นะครับ ต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับ แล้วก็ ECU นะครับ ก็จะช่วยให้แน่ใจว่าพลังงาน จะถูกกระจายอย่างชาญฉลาดนะครับ ไปยังระบบต่างๆของยานพาหนะนะครับ โดยจัดลำดับความสัมพันธ์ของฟังก์ชันที่สำคัญและลดการสูญเสียพลังงานให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็ จะช่วย ในเรื่องของประสิทธิภาพและการเร่งความเร็ว ที่รับการปรับปรุงนะครับ ของ ECU ก็จะช่วยให้ควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำส่งผลให้ความเร็ว ได้ ส่งผลให้เร่งความเร็วได้อย่างราบรื่นนะครับ และตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็ช่วยยกระดับประสบการณ์การขับขี่โดยรวมได้ครับ แล้วก็จะเป็นการจัดการแบตเตอรี่อัจฉริยะนะครับ ก็คือ ECU ก็จะช่วยตรวจสอบสุขภาพของแบตเตอรี่ครับ ป้องกันการชาร์จ ไฟเกินนะครับ แล้วก็การคายประจุหมด แล้วก็ลดความเสียหายจากความร้อนนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยในการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เราจะมาดูส่วนประกอบของตัว ECU กันนะครับ ก็ ECU ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนประกอบหลักนะครับ ก็จะมีตัว Inverter นะครับ แล้วก็จะมีตัว LDC นะครับ แล้วก็ VCU นะครับ โดยทั้ง 3 ส่วนประกอบนะครับ ก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยตัว Inverter ก็จะทำการแปลงกระแสไฟฟ้าจาก DC to AC นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการควบคุมการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ LDC ก็จะเป็นการแปลงค่าความต่างศักย์ของทาง
คุณพี่ของอาจารย์ครับ
ครับ
ไฟฟ้านะครับ เพื่อส่ง ไปยังระบบต่างๆ ภายในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ
โอเคขอเชิญท่านถัดไปนะครับ
สาระ ความบันเทิงหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็น VCU นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในระบบของ EPCU นะครับ ก็คือจะทำการควบคุมและตรวจสอบการทำงานของหน่วยควบคุม ในส่วนอื่นๆของตัวรถนะครับ อาทิเช่น ตัว ไม่ว่าจะเป็นตัว MCU หรือตัว Inverter นะครับ หรือตัว ต่างๆนะครับ โดยผมก็จะเน้นไปที่ตัว VCU เป็นหลักนะครับ ที่จะ มานำเสนอในวันนี้นะครับ ตัว VCU นะครับ ก็จะเป็นส่วนควบคุมการทำงาน
โอเคเอางี้ก็ได้
เบื้องหลังนะครับก็คือจะเป็น
นะครับจะเลื่อนเอานะ
จะติดต่อสื่อสาร ระหว่างตัว MCU นะครับ แล้วก็จากคันเร่งหรือ
คุณพี่ของอาจารย์
ระบบเกียร์นะครับ ก็จะส่งสัญญาณมาเพื่อที่จะ มาประมวลผลผ่าน แล้วก็ส่งไปยังมอเตอร์นะครับ
คุณพี่ของอาจารย์ครับ
ส่งไปยังอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะไปขับมอเตอร์อีกที
จรวดของเขาที่ออกไปข้างนอก
แล้วก็ VCU นะครับก็คือศูนย์กลางในการควบคุมและสั่งการ
นะครับ เนี่ยครับตัวที่เป็น Android Automotive อะครับ
ยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็จะมีหน้าที่
เท่าที่อ่านนะ
เป็นตัวสื่อสารการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยโครงสร้างของ VCU ก็จะประกอบด้วย โมดูล Input Output นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบดิจิตอลและแบบอนาล็อกนะครับ ก็จะสื่อสารผ่าน ตัว CAN นะครับ แล้วก็ จะมี รับส่งสัญญาณนะครับ ระหว่างตัว MCU กับ BMS ด้วยนะครับ โดย VCU นะครับสามารถสั่ง คำสั่งไปยังอินเวอร์เตอร์เพื่อปรับความเร็วและแรงบิดของมอเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ขอสถานะการอัปเดตของแบตเตอรี่ แล้วก็รับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ผ่านตัว CAN แต่ว่า แม้ว่า VCU จะไม่ได้ควบคุมแรงบิดและกำลังที่ส่งไปยังมอเตอร์โดยตรงนะครับ แต่จะคำนวณและ ทำการสั่งการ เป็นตาม input ของผู้ขับนะครับ หรือสถานะของ ยานพาหนะ หรืออินเวอร์เตอร์จะแล้วก็อินเวอร์เตอร์จะแปลงคำสั่งเหล่านี้นะครับ ไปปรับการทำงานของมอเตอร์ให้สอดคล้องนะครับ แล้วก็ยัง รองรับโปรโตคอลระดับสูง ซึ่งขยายขอบเขตการใช้งานในระบบยานยนต์ ได้ครับ โดยระบบส่งกำลังสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ระบบส่งกำลังซึ่งรวมกับกระปุกเกียร์จะติดตั้งอยู่บนรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เชื่อมกับคลัตช์ในกระปุกนะครับ โดยระบบส่งกำลังจะ ประกอบด้วย2ส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนฉุดลากแบบของไฟฟ้านะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวอินเวอร์เตอร์และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็คือ ตัว VCU จะเป็นตัวที่ รับและส่งสัญญาณ ผ่านตัวอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะไปควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าอีกทีหนึ่งครับ ส่วนระบบ ฉุดลากแบบกลไกก็จะ ประกอบไปด้วยเกียร์บล็อก แล้วก็เฟืองท้ายแล้วก็ระบบเพลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการทดสอบซอฟต์แวร์ของ VCU นะครับ ก็คือจะเป็นการ ทดสอบ เปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง ตัว VCU ที่เป็น ที่มีตรรกะการขับเคลื่อนแบบปกติกับ VCU ที่มี โมเดล ANN หรือโครงข่ายประสาทเทียมนะครับเข้ามาช่วยนะครับ โดย ในสไลด์นี้ก็จะเป็นการทดสอบ เปรียบเทียบนะครับของทั้งสองแบบนะครับ จากกราฟนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า VCU ที่มีตรรกะปกติครับ จะมีความเร็วสูงกว่า VCU ที่มีโครงข่ายประสาทเทียมนะครับ เข้ามาร่วมอยู่ประมาณอยู่ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่ประมาณ 71.6 วินาทีนะครับ แต่ประสิทธิภาพการขับขี่ที่เกิดขึ้นหลังจาก ประมาณที่ 76.8 วินาทีนะครับ แสดงให้เห็นว่าความเร็วเพิ่มขึ้น ทีละนิดนะครับ เนื่องจาก NN นะครับ ได้ปรับประสิทธิภาพ การขับขี่ให้เหมาะสม
ครับ อ่า
ขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับก็คือควรตรวจสอบแบบจำลองของ
เราก็เลย ครับ
NN เหล่านี้นะครับสำหรับกรณี
ถ้าแบบตัวสถานการณ์ปกติ
ทดสอบที่แตกต่างกันไป
ครับ
และก็ควรประเมินผลประสิทธิภาพการขับขี่ภายใต้
นี่
สภาพถนนที่แตกต่างกัน ด้วยครับ แล้วก็ตัว EPCU นะครับ เทียบกับระบบเครื่อง ควบคุมเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับ
โนโลยี V2X นะครับการชนได้
ก็คือ ในตัวของ
ก็รถยนต์ไร้คนขับนะครับ
ระบบควบคุมเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับ ก็จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับเชื้อเพลิง การจุดระเบิด แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์นะครับ ส่วน EPCU นะครับ ก็จะ ในยานยนต์ไฟฟ้าครับ จะมุ่งเน้นไปที่การแปลงพลังงาน
โอเคครับ
การกระจายพลังงาน
กัน
แล้วก็การควบคุมมอเตอร์นะครับ
โอนต่อ
ซึ่งปรับแต่ง
เหมือนเราไปเมืองนอกอะครับ
ให้เหมาะสมตามความต้องการ
เร็วได้ ไกลๆหน่อยน่าจะ
โอเคครับ
เฉพาะของระบบส่งกำลังไฟฟ้านะครับ
LCD ครับผม
ส่วนอนาคตของหน่วยควบคุมพลังงานไฟฟ้าในยานยนต์ไฟฟ้านะครับ
โอเค
ก็ ECU นะครับก็ได้ถูกพัฒนา
ครับ ขอเชิญ
ขึ้นนะครับจึงมีบทบาท
Optimization model
ช่วยในการชาร์จไฟได้เร็วขึ้นจ่ายไฟได้สองทาง
ได้นะครับ แต่
Optimization model
แล้วก็
นี่ใช่ไหมครับ
บูรณาการยานยนต์กับระบบไฟฟ้า
Optimization model
นี่ใช่ไหมครับ
และก็มี
ก็
ครับ
อัลกอริทึมการจัดการพลังงานขั้นสูงนะครับ
คือ
ช่วยให้ ความสามารถในการขับขี่อัตโนมัติและการเชื่อมต่อโครงข่าย อัจฉริยะได้นะครับ แล้วก็ สรุปเลยนะครับก็คือหน่วยควบคุมพลังงานไฟฟ้านะครับหรือ EPCU นะครับก็ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ โดยปรับการไหลของพลังงานให้เหมาะสมนะครับแล้วก็จัดเก็บ พลังงานและรับรองประสิทธิภาพ การทำงานที่ เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ขับขี่ได้คล่องตัวนะครับและทางเลือกการขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยใช้ประโยชน์จากความสามารถของ หน่วยควบคุมกำลังไฟฟ้าของยานยนต์ไฟฟ้านะครับหรือ EPCU ครับ ก็ข้อมูลที่หามาก็จะมีประมาณนี้นะครับ
โอเคขอบคุณครับ เชิญ พี่ๆน้องๆครับผู้รับฟังเนาะมี ข้อสักถามนะครับหรือคำแนะนำเชิญได้เลยครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเกริ่นๆหน่อยแล้วกันนะครับลองเราทำ EPCU กับ VCU เนาะ
ครับ
ที่เราข้อมูลที่เราหามานะครับจริงๆก็คือแรกๆอะเราพูดถึง EPCU จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเป็นสมองเนาะหมายถึงว่า
ครับ
เป็น ตัวที่ใช้ในการประมวลผลนะครับการกระทำต่างๆการควบคุมต่างๆต้องผ่านEPCU หรือว่า VCU อะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้ ส่วนใหญ่เราจะเกริ่นมาก่อนว่าเอ้ยมันประโยชน์มันคืออะไรวัตถุประสงค์มันคืออะไรนะครับจริงๆ ถ้าไปดูประโยชน์แต่ละข้อก็ได้ครับจริงๆอยากจะให้ อธิบายหลักการทำงานนะครับว่าเอ้ยเขาไปทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยกระจายพลังงานมีกระบวนการ อย่างไรอันนี้ครับอาจจะ อธิบายเห็นภาพนะครับหมายถึงว่า ไอ้เจ้า EPCU เนาะมันอาจจะ ไปทำยังไงมันทำให้พลังงานมันมีการกระจายได้เหมาะสมที่สุดได้นะครับประสิทธิภาพการเร่งความเร็วเนี่ยเขาทำยังไงครับไปเร่งยังไง หรือการจัดการแบตเตอรี่อันนี้คือเขาก็น่าจะลิงก์เข้ากับ BMS เนาะเขามีการสื่อสารกันยังไงหรือเขาไปส่งกันยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือป้องกันนู่นนี่นั่นจริงๆ
จารย์จะได้เอา
BMS นะเขาคุมอยู่แล้ว แต่ว่า เขาก็ต้องมีการส่งสัญญาณมาคุย
เราก็กดเป็น Wi-Fi call
กับ EPCU อยู่แล้วนะครับทีนี้เขา
ได้ ไกล
ทำยังไงกันเขา contact หรือว่าสื่อสารกันยังไงนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างไรอะไรครับ
ครับ
อยากให้อธิบายในส่วนนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนภาพรวมเนาะ
ครับ
ภาพรวมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันทำแล้วมันได้อะไรนะครับ อืม EPCU กับ VCU ต่างกันไงนะฮะหรือมันคือตัวเดียวกัน หรือมันเป็นส่วนย่อยยังไงเนี่ย
คือมัน อ่า BCU นี่เป็นส่วนย่อยของ EPCU อีกทีหนึ่งครับอาจารย์ก็คือตัว EPCU เนี่ยก็
EPCU
จะมีส่วนประกอบหลักอยู่สามส่วนก็จะมีตัว Inverter แล้วก็ ตัว LDC แล้วก็ VCU เนี่ยครับ
อืม
ก็คือเป็นชุดเซตรวม
ก็คือ เดี๋ยวนะหนึ่งหนึ่งกับสองคืออินเวอร์เตอร์กับอะไรนะ
Inverter แล้วก็ LDC ครับ
โล
ครับ
อะไรอย่างนะในหน้านะในเราไปดูหน้านั้นหน่อยสิ โลวี อันนี้เหรอโอเค อ๋อคือมา converter โอเคก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าเลย
ครับ
ก็คือสองตัวนั่นคือควบคุมการจ่ายไฟนะครับอินเวอร์เตอร์กับ converter เนาะอันสุดท้ายคือ vehicle control unit อันนี้คือทำอะไรนะหลักๆเขา
ก็จะเป็นเหมือนตัวติดต่อสื่อสารนะครับอาจารย์ก็จะติดต่อไป ทั้ง BMS Inverter MCU อะไรเนี่ยครับอาจารย์
อืมมีภาพโครงข่ายไหมที่เขาติดต่อ เห็นแวบๆอยู่
ตัวนี้ครับ
อืม VCU มีความเร่งโอเค แบตเตอรี่แพ็คมอเตอร์อืมโอเคเขาใช้ CAN เป็นสื่อกลางเนาะ
ครับ
ในการคุยกัน
ใน
Octopus VCU
ไอ
ใช่ครับ
ใน paper ครับลักษณะอย่างเงี้ยใน paper พวก IEEE เนาะเขามักจะเรียกว่าEnergy Management System EMS ครับที่ เอา
อ๋อใช่
ระบบแบตเตอรี่เอานั่นนู่นนี่มารวมศูนย์กัน
อืม อืม ใช่ครับ Energy Management System ก็คือการจัดการพลังงานจริงๆมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ Energy Management System เขาจะใช้อีกระบบหนึ่งถ้าเป็น Hybrid Source Hybrid Source ก็คือมีแหล่งจ่ายหลายๆตัวมีแบตเตอรี่มี Super Cap หรือมี Fuel Cell อะไรเงี้ยเนาะก็คือเขาจะ Hybrid แล้วเขาก็เอา Energy มาแชร์ อันนี้ถ้ามีซอสเดียวก็แชร์ได้ manage ได้ก็คือมันก็จะมีการใช้พลังงาน ที่ดึงไปกับการ regen กลับอันนี้ก็ manage ได้ครับ อันนี้ก็ manage ได้ก็จะเป็นศัพท์อีกศัพท์หนึ่งที่พี่กพลแจ้งเนาะก็มีความคล้ายคลึงกัน